ครับมาโฮมยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และพา Kansas City Chiefs คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ได้สำเร็จครับ หลังจากผ่านมา ห้าสิบ ปี และเป็นซูเปอร์โบว์ครั้งที่ สอง ของทีม Kansas City Chiefs หลังจากที่เคยได้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ฤดูกาลถัดมาครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ครับมาโฮมยังทำผลงานได้อย่างดีครับ พา Kansas City Chiefs เข้าชิงซูเปอร์โบว์เป็นครั้งที่ สอง ครับ ก่อนที่จะแพ้ให้กับ Tampa Bay Buccaneers ครับ ทีมที่นำโดยควอเตอร์แบ็กอย่างทอม เบรดี้ The Greatest of All Time ของ NFL และในอีก สอง ปีถัดมาครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ครับมาโฮมได้สร้างปรากฏการณ์ครับ พา Kansas City Chiefs คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์สองสมัยติดต่อกัน ด้วยการเอาชนะ Philadelphia Eagles ครับ และ San Francisco forty-niners และนั่นคือการคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์สมัยที่ สาม สมัยที่ สี่ ของ Kansas City Chiefs และเป็นการคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์สมัยที่ สอง และ สาม ของมาโฮมเอง ในฤดูกาลล่าสุดครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ Kansas City Chiefs เข้าชิงซูเปอร์โบว์อีกครั้งครับ ก่อนจะแพ้ให้กับ Philadelphia Eagles การที่ผู้เล่นคนหนึ่งและทีมครับจะเข้าชิงแชมป์ถึง ห้า ครั้งในรอบ หก ปี ได้มา สาม แชมป์ มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายนัก เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำมันได้มันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ผู้เล่นอย่างมาโฮมครับถือว่าเป็นตำนานที่ยังคงเล่นอยู่ครับ ทั้งตำนานของ Kansas City Chiefs ทั้งตำนานของลีก NFL ด้วย แต่ว่าการเป็นตำนานของมาโฮมนั้นจะหยุดเพียงเท่านี้หรือไม่ หรือมาโฮมจะสร้างตำนานแบบเดียวกับทอมเบรดี้ เวลาเท่านั้นครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์ งั้นเรามาลองดูกันว่าครับเส้นทางของมาโฮมผู้เล่นวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้จะเป็นอย่างไร และนี่คือเรื่องราวของแพทริก มาโฮมครับ